สำหรับแฟนๆโทริโกะแล้วเนี่ยก็คงจะจดจำได้อย่างดีใช่ไหมครับว่าเรานักล่าอาหารแต่ละคนเนี่ยพวกเขาก็มักจะมีคู่หูเป็นสัตว์ร้ายอยู่เสมอครับตัวอย่างเช่นของโทริโกะที่เป็นเทอรี่ซานีก็คือควินซีบ้าก็คือมาดารุมะและก็โคโค่ที่เป็นคิชครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีนักล่าคนอื่นๆนะครับที่มีสัตว์คู่หูครับดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับพวกเขากันครับคำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อหาโทริโกะนะครับและสำหรับใครที่ไม่อยากฟัง spoil ก็สามารถข้ามไปก่อนหรือสำหรับใครที่คิดว่ามีข้อมูลตกหล่นเนี่ยก็เสริมกันได้นะครับส่วนสำหรับอนิเมะเนี่ยก็สามารถหาดูได้ที่ช่องการ์ตูนคลับและมังงะเนี่ยก็ตามที่ผมแปะ affiliate ไว้เลยนะครับในรูปแบบของที่มันอยู่ในหน้าจอนั่นแหละสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ สำหรับคลิปสัตว์ร้ายคู่หูของเหล่านักล่าอาหารของผมเนี่ยบอกตามตรงเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะไม่ได้เล่าตามความแข็งแกร่งและว่าความต่อเนื่องแต่อย่างใดครับคือเล่าตามใจฉันนะทุกคนเขียนยังไงก็อ่านอย่างนั้นเลยและถ้าจะพูดถึงสัตว์คู่หูของเหล่านักล่าอาหารแล้วเนี่ยแก๊งแรกที่จะไม่พูดถึงเลยก็คือกลุ่มสี่จตุรเทพครับโดยตัวแรกก็คือเทอรี่ครอสสัตว์คู่หูของโทริโกะที่โทริโกะเนี่ยเลี้ยงมากับมือเลยก็ว่าได้เดิมทีแล้วเนี่ยเขาเป็นลูกสุนัขหมาป่าโบราณอย่างแบทเทิลวูฟครับที่สูญเสียแม่ไปในตอนที่เขาเกิดโดยแม่ของเทอรี่เนี่ยเกิดมาจากเทคโนโลยีคืนชีพสิ่งมีชีวิตของ ไอ จี โอ ครับจาก ดี เอ็น เอ ที่พวกเขานี่เก็บได้และกลุ่ม ไอ จี โอ เนี่ยก็นำสัตว์ร้ายเหล่านั้นเนี่ยมาต่อสู้กันในโคลอสเซียมหนึ่งในนั้นก็คือแม่ของเทอรี่นี่แหละครับเพื่อให้พวกเรานักธุรกิจและก็ชาว elite ร่ำรวยแห่งโลกโทริโกะเนี่ยมานั่งดูเล่นซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยแม่ของเทอรี่เนี่ยก็ตั้งท้องขึ้นมาแบบไม่มีใครทราบสาเหตุครับและก็กำลังอ่อนแอด้วยโทริโกะเห็นดังนั้นเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยปกป้องเธอไว้สุดท้ายเธอก็ถูกสังหารครับโดยหุ่น จี ที Robo ที่แฝงตัวเข้ามาในงานโทริโกะเนี่ยก็เลยรับเลี้ยงเทอรี่ไว้แทนแม่โดยเทอรี่เนี่ยก็น่าจะเป็นเผ่าพันธุ์หมาป่าแบทเทิลวูฟที่เกือบจะมี ดี เอ็น เอ แท้ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับเพราะว่าคลอดจากโคลนทำให้เขาเนี่ยเติบโตเร็วมากเพราะจาก arc แมมมอธรีกาวที่เขาปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยมาจนถึง arc ซุปศตวรรษมันก็ยังไม่ถึงครึ่งปีเลยด้วยซ้ำมั้งครับแต่เขาก็ตัวโตขึ้นเป็นสองเท่าจากครั้งแรกที่เจอกันในแง่นิสัยเนี่ยเทอรี่เนี่ยนับว่าเป็นหมาป่าที่ซื่อสัตย์มากและด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์แบทเทิลวูฟครับมันก็ทำให้เขามีความเร็วในการเคลื่อนที่สูงมากๆและก็จะมากับ combo แรงกัดมหาศาลด้วยความเร็วสูงจนศัตรูนี่แทบไม่รู้ตัวครับและพอรวมกับความฉลาดที่อาจจะมากกว่ามนุษย์ก็ทำให้เทอรี่เนี่ยแข็งแกร่งมากจนมีการคาดการณ์ว่าถ้าเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความยากของเขาอาจจะไปถึง หกพันเก้าสิบ เลยทีเดียวเพราะว่าในช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่ปีเนี่ยความยากของเขาก็พุ่งไปถึงร้อยแล้วตัวต่อมานะครับก็คือคิดซึ่งเป็นคู่หูของโคโค่เขาเนี่ยเป็นอีกาสายพันธุ์อีกาจักรพรรดิในตอนแรกเนี่ยขนาดตัวของเขามีขนาดประมาณสามเมตรหนักห้าร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัมก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ยเขาจะใหญ่ได้ถึงแปดเมตรและหนักสามตันเลยทีเดียวเดิมทีเนี่ยอีกาจักรพรรดิเนี่ยถูกเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้วแต่ว่าโคโค่ได้เผยว่าเขาเนี่ยพบกับคิดโดยบังเอิญทั้งที่คิดเนี่ยยังเป็นไข่อยู่และก็ดูแลคิดมาตั้งแต่ตอนนั้นทำให้ทั้งคู่เนี่ยมองว่าพวกเขานี่คือครอบครัวเดียวกันนิสัยใจคอเนี่ยถือว่าเป็นมิตรมากๆเลยครับส่วนเรื่องพลังและก็ความสามารถว่ากันว่าเขาเนี่ยสามารถบินเร็วมากๆมีความคล่องตัวสูง บินจากประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่งในเวลาสั้นๆได้และนอกจากนี้ในขณะที่เขาบินเนี่ยเขาก็ยังสามารถแบกของหนักๆได้ด้วยนะครับเอาอะไรมาให้อีกาแบกก็ไม่รู้เรียกได้ว่าคิดเนี่ยเป็นเที่ยวบินฉบับเป็นมิตรที่สุดของสี่จตุรเทพแล้วครับและจากการที่เขาเนี่ยเป็นลูกหลานของอีกาจักรพรรดิก็ทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถในการต้านพิษด้วยนะครับแต่ก็น้อยกว่าโคโค่มากทำให้เขาเนี่ยมักจะถูกโคโค่ไล่ออกไปห่างๆเวลาที่โคโค่ที่ใช้พลังถ้ามาถึงกันนั้นเนี่ยคิดเนี่ยก็เป็นถึงสายเลือดอีกาจักรพรรดินะเนาะก็สามารถแบบพัฒนาตัวเองจนสามารถต้านพิษได้ในที่สุดพูดถึงเที่ยวบินฉบับเป็นมิตรไปแล้วนะครับทีนี้ก็มาพูดถึงรถไฟซินคันเซ็นที่โคตรอันตรายของกลุ่มสี่จตุรเทพกันดีกว่านั่นก็คือควินนั่นเองครับโดยควินเนี่ยก็จะเป็นคู่หูของซานี่เป็นงูเพศเมียในเผ่ามาเธอร์สเน็กครับโดยเธอเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกด้วยความยาว ยี่สิบห้า กิโลเมตรเลยและก็มีความสูงถึง ห้า เมตร ก็คือวัดจากคางจนถึงหัวนั่นเองเธอเนี่ยได้พบกับซานี่ตอนที่เขาเนี่ยไปฝึกบนถนนสามภพครับและก็พามาเลี้ยงไว้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนนะครับถึงสามารถไปจับลูกของมาเธอร์สเน็กมาได้แต่ก็คาดว่าน่าจะเจอตอนที่น้องเนี่ยยังเล็กๆอยู่แน่ๆเพราะว่าตอนปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยอายุของน้องก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ขวบแล้วคือไอ้นี่คือ หนึ่งถึงสอง ขวบใช่ไหมเนี่ยโดยควินเนี่ยเป็นสัตว์คู่หูที่กินง่ายอยู่ง่ายมากครับเธอกินทุกอย่างที่มองว่าเป็นเหยื่อซึ่งต่างจากเทอร์รี่ครับรายนั้นเนี่ยเลือกกินเฉพาะอาหารที่ถูกใจเท่านั้นและสาเหตุเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าเผ่าพันธุ์ของมาเธอร์สเน็กต้องแข่งขันกันเติบโตละมั้งแต่เรื่องการล่าเหยื่อเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าเผ่าพันธุ์มาเธอร์สเน็กเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเผ่าพันธุ์งูที่รวดเร็วมากเพราะเธอเนี่ยสามารถเดินทางจากขอบโลกมนุษย์ไปถึงใจกลางโลกในเวลาเกือบจะทันทีครับและด้วยความเร็วที่เท่ากับเทอร์รี่บวกกับขนาดตัวที่ใหญ่โตของเธอเนี่ยมันก็ทำให้เธอเนี่ยสามารถรัดเหยื่อหรือว่าคู่ต่อสู้แบบที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนอกจากนี้เนี่ยเธอยังมีความสามารถในการสร้างฟีโรโมนด้วยนะครับเอาไปใช้สื่อสารกับซานี่ก็ประมาณว่าซานี่คนเดียวครับที่สื่อสารกับเธอได้และสุดท้ายของกลุ่มสี่จตุรเทพครับนั่นก็คือคู่หูของซีบรานั่นเองโดยปกติเนี่ยซีบราไม่มีนโยบายเป็นคู่หูหรือว่าผูกมิตรกับใครนะครับดังนั้นคู่หูของเขาเนี่ยก็ไม่เชิงว่าเป็นคู่หูเพราะว่ายืมเพื่อนมาเรียกว่าเพื่อนได้ไหมวะและเจ้าสิ่งนั้นเนี่ยก็คือม้าดารุมะนั่นเองครับโดยม้าดารุมะเนี่ยเป็นคู่หูที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับในสัตว์คู่หูของสี่จตุรเทพตอนที่เขาโผล่ออกมาครั้งแรกเพราะว่าดารุมะเนี่ยเป็นม้าที่มีสายเลือดของราชันม้าครับที่ได้รับการดูแลอย่างดีจากตาแก่ดารุมะในโลกกรูเมแค่ปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยก็เห็นแล้วครับว่าใหญ่กว่าเทอรี่คิดและก็ควินแน่นอนสูงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เมตรอะคิดดูอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าเขาเนี่ยจะแข็งแกร่งมากๆแต่เขาเนี่ยก็เชื่องเชื่อฟังเจ้าของและก็คนที่ยืมมาสุดๆพอในตอนที่สู้กับเซียซูนเนี่ยเขาสามารถเป่าพวกมันได้ทีเดียวกระจุยได้เลยครับแต่ซีบราบอกว่าบอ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 เดี๋ยวมันจะเกินหนาเกินตาพวกเขามากเกินไปดารุมะก็เลยอดแสดงพลังของตัวเองครับซึ่งตอนที่พวกซีบราโดนยำเละเนี่ยม้าดารุมะคงจะนั่งไขว่ห้างแล้วก็ดูดบุหรี่แล้วก็บอกว่าเฮ้ยพวกกระจอกเอ้ยให้กูจัดการก็จบแล้วแต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นแค่มุกและพอพูดถึงสี่จตุรเทพไปแล้วเนี่ยผมก็เกือบจะลืมตัวหนึ่งไปนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยโฟกัสแค่คู่หูหลักๆของสี่จตุรเทพดีที่ผมเนี่ยนึกขึ้นได้ครับว่าสี่จตุรเทพคนหนึ่งเนี่ยมีสัตว์คู่หูของเขาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือโอบุครับโดยมันก็จะเป็นสัตว์คู่หูของโทริโกในสายพันธุ์โอบุซอรัสที่มีความยากถึง ยี่ สิบแปด ซึ่งโทริโกะเนี่ยพบเจ้าตัวนี้ใน biotope ที่หนึ่งครับขณะที่ล่าเนื้ออัญมณีโดยสายพันธุ์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีพฤติกรรมแปลกๆอย่างหนึ่งนั่นก็คือการอยู่ใต้อานัตผู้ที่แข็งแกร่งกว่าคือมันไม่สนใจเลยครับว่าตัวเองจะโดนกินหรือเปล่าและก็ไม่เกี่ยงว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นสายพันธุ์ไหนขอแค่สามารถชนะมันได้หรือว่าแข็งแกร่งกว่ามันเนี่ยมันก็พร้อมที่จะไปรับใช้ทันทีซึ่งตอนที่เจ้าโอบุเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมานะครับมันเปลี่ยนเจ้านายบ่อยมากจนกระทั่งถูกเทอรี่เนี่ยสยบลงและก็มาอยู่เป็นลูกน้องของเทอรี่มันเชื่องมากครับขณะที่ว่าเคารพโทริโกะตามเทอรี่เลยทีเดียวแต่ประเด็นคือหน้าตามันเป็นจระเข้ครับแต่ทำท่าเหมือนหมาซะงั้นเอาละครับสี่จตุรเทพเนี่ยก็เล่นไปหมดแล้วทีนี้ก็มาต่อกับตัวละครอื่นๆบ้างดีกว่าเช่นตัวละครพระเอกฮาเลมของเราอย่างโคมัตสึนั่นเองหรือจะเรียกเขาว่านางเอกดีวะโดยตัวของโคมัตสึเนี่ยก็มีสัตว์คู่หูเหมือนกันนะครับนั่นก็คือยุนนั่นเองเดิมทีแล้วเนี่ยยุนเนี่ยเป็นลูกของวอลเพนกวินครับวอลที่ว่านี่คือตัว L นะครับไม่ใช่ตัว R โดยวอลเพนกวินเนี่ยมันจะอาศัยอยู่ที่ไอเฮลครับและยุนเนี่ยก็อยู่กับพ่อแม่ที่แสนดุร้ายคือดุร้ายแค่กับคนที่บุกรุกถิ่นฐานเท่านั้นนะครับไม่ได้ดุร้ายกับลูกและความยากของพวกเขาเนี่ยก็สูงถึงสามสิบแต่ดูเหมือนว่ายุนเนี่ยจะไม่ได้สูงขนาดนั้นครับและก็อ่อนโยนด้วยเข้ากับคนได้ง่ายโดยเฉพาะกับโคมัตสึครับเพราะว่าตอนเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็มาซุกโคมัตสึไม่หยุดเลยและแม้ว่าตัวของยุนเนี่ยจะตัวเล็กแบบนี้นะครับเอาจริงๆยุนเนี่ยหนักร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับโอ้โหอายุน้อยร้อยโลของแท้และตัวของยุนเนี่ยก็ยังสามารถบินได้ด้วยนะครับแต่บินได้แบบสั้นๆบินไม่พอยังแบกโคมัตสึอีกต่างหากซึ่งในเหตุการณ์ไอเฮลเนี่ยยุนได้สูญเสียพ่อแม่ไปในการต่อสู้กับสมาคมนักล่าอาหารครับโคมัตสึเนี่ยก็เลยรับเขามาเลี้ยงไว้เฮ้ยยุนพ่องตายว่ะซึ่งโคมัตสึเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเนี่ยได้รับวัตถุดิบหายากมาไว้ในมือจนกระทั่งตอนที่เขาเนี่ยทำซุปศตวรรษเขาก็ได้น้ำลายของยุนนะครับมาเป็นวัตถุดิบชิ้นสุดท้ายและว่ากันว่าน้ำลายของยุนเนี่ยก็เหมือนรังนกนั่นแหละครับอืมไข้หวัดนกมันใช่ไหมเนี่ยนอกจากนี้เนี่ยยุนยังมีความสามารถพิเศษระดับสูงของ monster รักษาความปลอดภัยด้วยนะครับนั่นก็คือยุนเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นที่หลบภัยได้เห็นได้จาก arc แพรนะครับที่เขาสามารถสร้างประตูให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปในตัวเขาได้คือแบบโคมัตสึเก็บตัว rare มาหรือเปล่าเนี่ยและสัตว์คู่หูตัวต่อมานะครับก็จะเป็นสัตว์คู่หูที่อยู่ในสังกัดของเพื่อนสนิทโทริโกะอย่างไอมารุครับนั่นก็คือสัตว์คู่หูของไอมารุนั่นเองเอาจริงเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีชื่อนะครับแถมตอนแรกที่ปรากฏตัวออกมาเนี่ยทีมงานก็ดูไม่ออกว่ามันคือตัวอะไรทำให้ในอนิเมะเนี่ยเราก็เลยเห็นว่าสัตว์คู่หูของไอมารุเนี่ยเป็นม้าตัวสีขาวๆทั่วไปเลยและก็มีเขากวางนิดหน่อยส่วนในมังงะเนี่ยก็จะดูเป็นม้าตัวดำๆหน้าบิดๆเบี้ยวๆดูแฟนตาซีมากครับสรุปแล้วมันคือตัวอะไรวะเนี่ยก็คงม้าละมั้งและในเมื่อพูดถึงไอมารุแล้วครับก็มาพูดถึงกองอัศวินกรูเม่กันดีกว่าซึ่งกองอัศวินกรูเม่เนี่ยก็มีสัตว์ประจำกองอัศวินเหมือนกันนะครับจะเรียกคู่หูได้ไหมก็คงได้ละมั้งซึ่งมันก็คือม้าเมคินิสึก็มันก็เป็นม้านั่นแหละแต่ตัวมันเนี่ยกว่าม้าทั่วไปเล็กน้อยครับมันมีความสามารถในการฟื้นตัวสูงอึดถึกทนกว่าม้าปกติว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาและก็มีความเร็วมากกว่าม้าธรรมดาเดิมทีในมังงะเนี่ยเจ้าพวกนี้ไม่มีชื่อสายพันธุ์นะครับแต่ข้อมูลสายพันธุ์ของมันเนี่ยมาจากเกมโทริโกกรูเม่มอนสเตอร์ครับแฟนๆบางคนเนี่ยก็เลยไม่นับว่าชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อของสายพันธุ์ม้านี่ครับแต่ถ้าถามว่ามันเป็นม้าสายพันธุ์เดียวกันกับไอมารุไหมซึ่งจากข้อมูลที่เปิดเผยออกมาเนี่ยก็บอกว่ามันไม่ใช่ครับและแม้ว่าม้าพวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวประกอบไม่มีชื่อแต่มันก็มีของทาคิมารุนะครับที่มีการเปิดเผยชื่อออกมานั่นก็คือเจ้าเอรุนั่นเองต่อมาก็จะเป็นตัวละครเสริมนะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นมาในตอนพิเศษของโทริโก นั่นก็คือบาบูคู่หูของซาฟราและก็คูมินครับโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์สายพันธุ์ Bubble Knuckle นะครับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสะเทินบกสะเทินน้ำสามารถว่ายน้ำและก็ดำน้ำลึกได้ความยากของมันเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบสอง ปรากฏในตอนที่ หกสิบเก้า ครับที่ถูกซาฟาเนี่ยขี่ออกไปตามหาวัตถุดิบในการทำแกงกะหรี่ลักษณะของมันเนี่ยคล้ายกับไดโนเสาร์พวกไทรเซอราทอปที่มีเปลือกหนาลากยาวไปถึงลำตัวเดิมทีเนี่ยตัวละครนี้นะครับถูกสร้างจากงานประกวด Gourmet Monster Contest ครับเป็นผลงานของเด็กอายุ สิบสอง ขวบจากฟุกุโอกะเรียกได้ว่าฉบับประกวดเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเจ้าบาบูเนี่ยดูแปลกตาและก็ขัดกับธีมตัวละครอื่นๆแบบสุดๆและอีกตัวนะครับก็มาจากตอนพิเศษคนละตอนครับนั่นก็คือคริสคู่หูของมหาเศรษฐีกรูเม่ฟรอนเดอร์บูโนโดยคริสเนี่ยก็จะเป็นเนซี่เจ็ดสีครับที่เติบโตมาพร้อมกับบรูโน่ทั้งคู่เนี่ยมักจะกินอาหารด้วยกันเป็นประจำครับตั้งแต่เล็กจนโตโอเมเล่นหวยทำให้พวกเขาเนี่ยรักกันมากครับเหมือนคนในครอบครัวจนกระทั่งคริสเนี่ยเข้าสู่วัยพัฒนาร่างมันก็ซึมเศร้าไม่ยอมกินอาหารครับบรูโน่เนี่ยก็เลยต้องหาทางรักษาให้นักล่าอาหารเนี่ยเอาวัตถุดิบอะไรก็ได้มาให้คริสกินถ้าหากว่าคริสกินเนี่ยจะได้รับรางวัลซึ่งสี่จตุรเทพเนี่ยก็ได้เข้าร่วมด้วยครับก่อนที่โคมัสึเนี่ยจะได้รู้ว่าคริสเนี่ยมันอยากกินพาเฟ่เหมือนกับที่รินกินครับเขาก็เลยใช้ส่วนผสมจากสี่จตุรเทพเนี่ยมาปรุงให้พอคริสกินเข้าไปเนี่ยเขาก็เกิดการวิวัฒนาการครับกลายเป็นมังกรเจ็ดสีที่มีปีกมีเขาและก็ถึงเวลาที่มันเนี่ยจะออกจากรังเพื่อไปตามหาฝูงครับแต่ก่อนจะจากไปเนี่ยคริสก็ได้ทิ้งแอปเปิลมังกรไว้ให้เจ้านายด้วยนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณซึ่งมังกรเจ็ดสีนี่เองนะครับก็เป็นผลงานจากงานประกวด Gourmet Monster Contest โดยกินเซโอคุริบันโตจากจังหวัดชิบะครับและตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละครจาก The Movie Toriko The Movie Bishokushin Special Menu ครับนั่นก็คือพอร์ชีคู่หูของอายาเมะนั่นเองถ้าจะบอกว่าตัวละครไหนเหมือนกับแมวตัวนี้แล้วก็ผมอาจารย์เหมียวจากเรื่องนัตสึเมะเนี่ยคงใช่แน่ๆเลยต่างกันแค่ขนาดและก็สีครับนอกนั้นก็กลมบล็อกเหมือนกันเลยด้วยตัวของพอร์ซี่เนี่ยก็จะเป็นสัตว์คู่หูของคุณป้าอายาเมะผู้ดูแลครัวของอากาเชียครับตัวน้องเนี่ยก็แบบใหญ่มากขนาดที่คนสามารถขึ้นไปขี่ได้เลยและแม้ว่าจะเป็นเต้าแมวอ้วงนะครับแต่พอร์ซี่เนี่ยก็มีความคล่องแคล่วว่องไวกว่าที่คิดตอนนี้ใส่ใจคอเนี่ยไม่ทราบครับเพราะว่าบทบาทของน้องคือมานั่งทำตาโตใส่พวกเราเฉยๆเป็นมัดคอตประจำภาคไปเลยและตัวต่อมาก็เป็นแมวอีกแล้วครับก็คือริกกี้ของแมนซัมโดยลักษณะของริกกี้เนี่ยก็ไม่ใช่แมงสาบนะครับเป็นแมวไม่สิเสือดำในสายพันธุ์ของฮายันแพนเทอร์ครับเขาเป็นสัตว์สกุลแมวที่มีปีกขนาดใหญ่และก็หูคล้ายกับจิ้งจกจิ้งจกเหี้ยอะไรจิ้งจอกเขาชอบกินของหวานมากครับและก็ชอบไอศครีมเป็นพิเศษดังนั้นอาหารโปรดของริกกี้ก็คือโฮโรโฮโรพาเฟ่แม้ว่าริกกี้เนี่ยจะมีแฮนซัมเป็นเจ้าของนะครับแต่เขาก็สนิทกับรินพอได้รับการดูแลจากเธอพอสมควรครับส่วนด้านความเก่งความแข็งแกร่งเนี่ยก็ใช้ความใหญ่ของร่างกาย combo กับความเร็วที่มหาศาลทั้งจากการวิ่งและก็การบินครับว่ากันว่าเขาเนี่ยสามารถบินด้วยความเร็วสูงเดินทางไปยังประเทศอื่นๆในเวลาสั้นๆได้ระดับการจับของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า ครับตอนเริ่มต้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็เติบโตอย่างรวดเร็วครับจนปัจจุบันเนี่ยระดับการจับของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ ซึ่งมีความสูงพอๆกับเทอร์รี่ในปัจจุบันเลยทีเดียวตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละครที่ไม่ใช่แมวแต่ผมเนี่ยดันไปจำสลับกับเจ้าแมวพอซี่ซะงั้นเพราะว่าชื่อที่แอบคล้ายๆกันนั่นก็คือเจ้าโปจิครับโดยโปจิเนี่ยก็จะเป็นคู่หูของอิจิริวครับและแม้ว่าชื่อของโปจิมันจะเหมือนหมาแต่จริงๆแล้วเขาเป็นม้าครับในสายพันธุ์ยานัสยูนิคอร์นฉบับไทยมันว่าอย่างนี้จริงหรือเปล่าหรือว่ายูเรนัสยูนิคอร์นวะซึ่งม้าสายพันธุ์นี้เนี่ยมันจะเป็นม้าที่มีปีกแบบเพกาซัสและก็ยูนิคอร์นขนาดตัวเนี่ยสูงมากสูงห้าร้อยเมตรแล้วก็ยาวเจ็ดร้อยเมตรครับหนักสิบห้าล้านตันโดยอิจิริวเนี่ยมักจะขี่ไม่สินั่งบนหัวของเขานะครับเวลาเดินทางไปที่ที่มันอันตรายตัวอย่างเช่นสำนักงานหลักของสมาคมนักล่าอาหารปกติแล้วเนี่ยม้าสายพันธุ์นี้จะมีสี่ขาครับแต่โปจิเนี่ยดันมีหกขาซะงั้นหรือจริงๆแล้วนั่นมันไม่ใช่ขาวะเดิมทีชื่อและก็ประเภทของเจ้าโปจิเนี่ยไม่ได้ถูกกล่าวถึงในอนิเมะหรือว่ามังงะแต่แรกแต่ถูกกล่าวถึงครั้งแรกในโทริโกะกรูเม่มอนสเตอร์ครับอย่างไรก็ตามครับชื่อที่ใช้ในเกมนี้เนี่ยมันก็ถูกนำมาใช้ในมังงะต่อภายหลังซึ่งมันก็เป็นการบ่งบอกเป็นนัยๆครับว่าตัวละครที่มันไม่มีชื่อในมังงะแต่แรกแต่พอมาในเกมมันก็เป็น official ได้เหมือนกันและก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ลุงอิจิริวเนี่ยเลี้ยงไว้นั่นก็คือออกโตจังนั่นเองครับโดยตัวของออกโตจังเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ในโครงการแผน support สี่จตุรเทพที่ลุงอิจิริวเนี่ยเลี้ยงไว้เพื่อช่วยเหล่าลูกศิษย์ให้ใช้เป็นยานพาหนะและที่พักพิงระหว่างเดินทางไปยังโลกกูเม่ครับโดยตัวของมันเนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์ออกโตเมรอนหรือปลาหมึกแตงโมนั่นเองเพราะว่ามีลวดลายคล้ายกับแตงโมแต่ความจริงแล้วก็คือหมึกขนาดยักษ์คือยักษ์มากทุกคนยักษ์ตัวเท่ากับภูเขาเลยภายในร่างกายของออกโตจังเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่กว้างมากมากขนาดที่ว่าสามารถสร้างเป็นห้องและก็เก็บของได้จำนวนมหาศาลทำให้มันเนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนกับฐานเคลื่อนที่มากกว่าสัตว์พาหนะทั่วไปและด้วยความที่มันเนี่ยเป็นหมึกแตงโมเพียงตัวเดียวนะครับที่ปรากฏในเรื่องจึงคาดว่ามันน่าจะมีความสามารถในการรับรู้และก็หลบหลีกอันตรายได้ดีแม้ว่าออกโตจังเนี่ยจะไม่ใช่สัตว์สายต่อสู้และแทบจะไม่แสดงท่าทีว่าเป็นศัตรูกับใครแต่ถ้าหากว่าจำเป็นต้องตอบโต้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งเดียวที่มันทำได้ก็คือการยิงกระสุนออกจากปากครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็เกิดขึ้นโดยบังเอิญครับเพราะว่าโคมัสึเนี่ยเผลอไปกดระบบยิงแบบไม่ได้ตั้งใจโดยปกติแล้วเนี่ยออกโตจังเนี่ยจะลอยอยู่เหนือผิวน้ำและก็เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระแต่เมื่อเปลี่ยนเป็นโหมดดำน้ำเนี่ยมันจะไม่สามารถควบคุมทิศทางหรือว่าเคลื่อนที่ได้อย่างตามใจได้เลยครับทำให้มันเนี่ยลอยไปตามกระแสน้ำจนกว่าจะกลับขึ้นสู่ผิวน้ำอีกครั้งซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็ยิ่งตอกย้ำว่าออกโตจังเนี่ยไม่ใช่อาวุธหรือว่าสัตว์รบแต่เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่อิจิริวเนี่ยเตรียมไว้ให้ลูกศิษย์ครับพูดถึงฐานทัพเคลื่อนที่แล้วเนี่ยผมก็นึกขึ้นได้นะครับว่ายายเซซุโนะเองเนี่ยแกก็มีสัตว์คู่หูที่เป็นฐานทัพเคลื่อนที่เหมือนกันนั่นก็คือลิมูซีนเจลลี่ฟิชของยายเซซุโนะโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของยายแกครับลักษณะก็จะเป็นแมงกะพรุนขนาดยักษ์ตัวสีชมพูลำตัวและก็ผิวของมันเนี่ยแบบว่าเอ่อยืดหยุ่นมากสามารถปั้นเป็นรูปทรงต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นห้องพักเฟอร์นิเจอร์โดยยายเซซุโนะเนี่ยจะใช้แมงกะพรุนชนิดนี้นะครับเป็นยานพาหนะในการเดินทางว่ากันว่ามันเนี่ยไม่ได้มีต้นกำเนิดในโลกมนุษย์นะครับก็ระดับเชฟผู้เป็นตำนานและก็สมบัติของชาติสัตว์ธรรมดาเนี่ยก็น่าจะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเธอละมั้งต้องมาจากโลกกลุ่มเมเท่านั้นโดยเจ้าแมงกะพรุนนี้เนี่ยสามารถเดินทางไปได้ทุกสภาพแวดล้อมที่อยากไปนะครับพอได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะได้มาเลี้ยงสักตัวนะครับเผื่อว่าแบบจะไปไหนก็สบ สบายๆให้เจ้าตัวนี้พาไปก็พอว่าแต่มันดุหรือเปล่าข้อมูลก็ไม่ได้มีบอกว่าดุนะและก็ไม่ได้บอกว่ามันใจดีด้วยส่วนของมิโดระนะครับน้องเล็กของสี่พี่น้องที่เติบโตมาพร้อมกับอิจิริวเนี่ยก็จะมีสัตว์คู่หูเหมือนกันทว่าก็เป็นคู่หูที่ใช้เพียงไม่กี่ตอนครับนั่นคือออกโตพาดหมึกเสือดาวหรือจะเรียกว่าเสือดาวหมึกดีวะพอเห็นครั้งแรกในมังงะเนี่ยก็อยากจะกินทาโกยากิขึ้นมาเลยทันทีแต่พอดูในอนิเมะอืมมันก็เสือเนาะโดยรูปร่างของออกโตพาดนะครับก็จะเป็นสัตว์ร้ายรูปร่างคล้ายแมวขนาดยักษ์ที่อาศัยอยู่ในโลกกรูเม่มีลักษณะเป็นลูกครึ่งผสมระหว่างเสือดาวและก็ปลาหมึกยักษ์ขนาดตัวเนี่ยก็เท่าตึกครับโดยมันได้ปรากฏตัวครั้งแรกโดยการแบกมิโดระอยู่บนเนินฝนเฉื่อยเพื่อสู้กับสมาชิกไบโอโทปที่ศูนย์ซึ่งอิจิริวเนี่ยก็ขอให้มิโดระเนี่ยเปลี่ยนสถานที่ต่อสู้ครับพอจะได้โชว์โหดหน่อยเนี่ยก็โดนลุงอิจิริวของเราเนี่ยตบไปพร้อมกับสัตว์ร้ายตัวอื่นๆซะงั้นน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ลุงและไหนๆก็พูดถึงพอชชี่โปจิและก็พวกตัวพงตัวพีที่ออกเสียงโปโปเปเปกันหมดแล้วงั้นเราก็มาเอาอีกตัวแล้วกันครับนั่นก็คือโปจิโกะคู่หูของแมวรุ่นที่สองครับโดยแมวรุ่นสองเนี่ยสเปคผมเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้พูดถึงคู่หูโดยโปจิโกะเนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์แวมไพร์ของเพศเมียตัวใหญ่มากทำหน้าที่เป็นเหมือนบอดี้การ์ดและก็ผู้ส่งของให้กับแมวทั้งสองรุ่นครับแต่พอแมวรุ่นแรกไม่อยู่เนี่ยก็รับใช้แมวรุ่นสองเป็นหลักโดยชื่อของเธอเนี่ยถูกตั้งตามชื่อของหมาครับอย่างคำว่าโปจิแต่บอกคำว่าโกะเข้าไปเพื่อให้รู้ว่าเป็นผู้หญิงคือถ้าไม่บอกไม่รู้เนี่ยว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยต่อมาก็จะเป็นเมลรุ่นแรกครับไหนๆก็พูดถึงเมลรุ่นที่สองไปแล้วโดยตอนที่เขาเนี่ยออกเดินทางไปหาวัตถุดิบลับมีดเขาก็มาเอิญเจอกับวัวปีศาจแมงป่องนะครับซึ่งก็มาเป็นคู่หูแบบงงๆโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หายากอาศัยอยู่ในเฮเวนโฮครับรูปร่างของมันเนี่ยก็เป็นรูปผสมที่น่าเกลียดน่ากลัวระหว่างแมงป่องวัวและก็ปีศาจหัวของมันเนี่ยเป็นวัวที่มีจมูกเหมือนมนุษย์และเขาที่ไม่ค่อยสมมาตรแม้ว่าคนเนี่ยจะออกแบบให้เจ้านี่เนี่ยเป็นวัวปีศาจที่น่ากลัวนะครับแต่ในพฤติกรรมซื่อสัตย์และก็ดีไซน์แปลกๆของมันเนี่ยกลับทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกตลกและก็ชอบมันซะงั้นครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันยังเด็กวะเพราะเมลรุ่นหนึ่งบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นลูกของสายพันธุ์นี้ครับนี่เด็กแล้วใช่ไหมเนี่ยและผู้ชมก็ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมผมต้องเซ็นเซอร์พอดีว่าคนออกแบบเนี่ยดันออกแบบหัวนมน้องเต็มไปหมดเลยส่วนสาเหตุที่เมลรุ่นแรกเลี้ยงไว้เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าเจ้าหนูนี่เนี่ยมันช่วยหาวัตถุดิบยากๆในเฮเวนโฮให้ได้แถมซื่อสัตย์ด้วยต่อมาก็จะเป็นคู่หูของยายจิโยนะครับจากสมาคมนักล่าอาหารซึ่งไม่มีชื่ออีกแล้วครับพวกเขาเรียกมันว่าสัตว์ร้ายของยายจิโยนอกจากจะไม่มีชื่อแล้วนะครับเจ้าตัวสัตว์ร้ายนี่เนี่ยก็น่าจะไม่มีชีวิตแล้วด้วยซึ่งจากข้อมูลที่เราว่าที่มันไม่มีชีวิตก็น่าจะเพราะว่ายายจิโยเนี่ยจัดการมันด้วยวิชาเกียรติแห่งอาหารหรือว่าวิชาขอบคุณอาหารนั่นแหละทำให้เจ้านกโครงกระดูกนี่เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับนกแร้งขนาดยักษ์ที่มีซี่โครงเปิดเผยอวัยวะภายในออกมาเหมือนกับซากศพของซอมบี้แต่ว่าไอ้นกซอมบี้นี่เนี่ยมันบินได้ด้วยนะครับซึ่งมันก็ได้อาละวาดที่วัดโชคุรินก่อนจะถูกฉลามบิ๊กแบงกินเข้าไปครับนอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยนะครับว่าเจ้านกนี่เนี่ยมันคือสายพันธุ์อะไรจนกระทั่งในเกมโทริโก บากุโชกุกรูเม่แบทเทิลก็มีการเรียกเจ้าตัวนี้ว่าสัตว์ร้ายสกปรกหรือว่า Scum Beast ครับแต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับมันเลยและถ้าจะบอกว่าตัวร้ายไหนที่ผมมองว่าโคตรเท่นะครับกรีนแพดเนี่ยก็เป็นตัวร้ายที่ผมมองว่าออกแบบมาเท่สุดๆและก็ดูเถื่อนดีแม้แต่คู่หูสัตว์ของเขาอย่างแจ็คจากเผ่าพันธุ์แจ็คเอเลเฟนเนี่ยก็ดูเท่และก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันเพราะว่ามันคือส่วนผสมของช้างและก็ด้วงขนาดใหญ่มีความแข็งแกร่งสูงถึง แปดสิบห้า และแม้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆแต่มันก็สามารถบินได้เร็วเทียบเท่ากับเครื่องบินเจ็ตเลยนะครับและก็สามารถผ่าตึกได้อย่างง่ายดายทำให้มันล่าบีบีคอนแบบได้ทั้งฝักเลยทีเดียวแต่มันก็ดันมีข้อเสียอย่างเดียวครับสำหรับเจ้าตัวแจ็คนะครับก็คือมันเป็นโซโลครับขี้หลงทางสุดๆคูโป้คู่หูของทีน่าถ้าจะบอกว่าเจ้าตัวนี้คือเจ้านกอ้วงเนี่ยก็ใช่เลยแหละครับเพราะว่าคูโป้เนี่ยเป็นสัตว์สายพันธุ์นกพิราบบอลลูนส่งสารที่นักข่าวกรูเมนิวเนี่ยนิยมใช้กันเวลาที่พวกเขาเนี่ยออกไปทำข่าวไกลๆและก็ไม่สามารถส่งข่าวผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือใดๆได้พวกเขาก็จะให้สัตว์จำพวกนกพิราบบอลลูนส่งสารเนี่ยเป็นคนส่งให้โดยนกพิราบบอลลูนส่งสารทั้งหมดเนี่ยของกรูเมนิวมันจะอยู่ภายใต้การดูแลของคนเลี้ยงนกพิราบบอลลูนแต่จะมีอยู่ตัวหนึ่งครับที่มีเจ้าของแบบโดยตรงเลยก็คือคูโป้ครับซึ่งเป็นคู่หูของทีน่าและเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็ช่วยงานเธอได้แบบดีมากๆขยันเหมือนเจ้านายเลยและบางทีเนี่ยก็เป็นเบาะรองเวลาตกจากที่สูงได้ด้วยนะครับแต่ว่าอย่าพยายามไปขี่น้องให้บินข้ามน้ำหรือว่าข้ามอะไรสักอย่างนะครับเพราะนี่เนี่ยเป็นวิธีการใช้งานที่ผิดสุดๆส่วนใครที่สงสัยว่าทำไมในมังงะเนี่ยเราไม่เคยเห็นคูโป้และก็ทีน่าเลยก็เป็นเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ใช่ตัวละคร original ในมังงะครับเธอถูกสร้างขึ้นมาเฉพาะในอนิเมะเท่านั้นส่วนมังงะเนี่ยทั้งคู่จะโผล่มาแค่ฉากเดียวในวัดของอากาเชียครับก็ฉากนี้เลยฉากเดียวจริงๆให้ให้ทั้งคู่เนี่ยมาเป็นตัวละครที่แบบโคตรเด่นในอนิเมะแต่ในมังงะนี่แบบตัวประกอบตัวประกอบและถ้าจะบอกว่าเรื่องราวของนักล่าอาหารกับสัตว์คู่หูคนไหนที่ซึ้งที่สุดนะครับผมยกให้ปู่โยจิและก็มีโกะเลยครับโดยมีโกะเนี่ยก็จะเป็นสัตว์สายพันธุ์ไก่พยัคฆ์ส่วนภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะเขียนจนทำให้ผมรู้สึกแก่ยังไงก็ไม่รู้เพราะมันเขียนว่า Chicken Tiger สาวน้อยในตะเกียงแก้วเลยทีเดียวโดยลักษณะของไก่พยัคฆ์นะครับก็จะมีความคล้ายกับกิฟฟินดูดุร้ายแต่จริงๆเนี่ยพวกมันก็จะมีความอ่อนโยนมากๆไม่ค่อยจะโจมตีใครยกเว้นว่าจะเข้าไปรบกวนมันขณะที่มันกำลังไข่โดยปู่ยศจีเนี่ยบังเอิญพบกับมิโกะบริเวณที่ปู่ฝังร่างของภรรยาไว้ครับซึ่งทำให้เขาเนี่ยรักมิโกะมากเพราะคิดว่าเธอเนี่ยคือภรรยาผู้ล่วงลับกับชาติมาเกิดด้วยความรู้สึกผิดครับที่ตัวเองเนี่ยมัวแต่หาเงินมารักษาภรรยาจนไม่ได้ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายกับเธอเนี่ยมันก็ทำให้ปู่ยศจิรับเจ้ามิโกะเนี่ยมาดูแลในช่วงที่เขาเนี่ยเกษียณครับซึ่งในตอนที่ปู่แกเนี่ยกำลังจะตายนะครับมันก็มีคนมาขอซื้อที่ดินจากปู่ยศจิบริเวณที่พบมิโกะเพื่อหวังไข่ของเธอครับเพราะว่าธรรมชาติของไก่พยัคฆ์เนี่ยมันจะมาวางไข่ตรงที่ที่มันเกิดเสมอครับและราคาไข่ของมันเนี่ยก็สูงมากๆเพราะรสชาติที่มันละมุนและก็หวานจนหาไข่อื่นมาเทียบไม่ได้จนกระทั่งการมาถึงของโทริโกะครับที่แสดงออกถึงความรักและก็ให้เกียรติอาหารปู่แกก็เลยฝากให้โทริโกะรับช่วงต่อดูแลที่ดินผืนนี้ต่อพร้อมกับมิโกะและก็ลูกของเธอที่คลอดออกมาด้วยหลังจากที่ปู่แกเสียชีวิตซึ่งโทริโกะกับโคมัสึเนี่ยก็เชื่อว่า นั่นเนี่ยคือปู่ยศจิที่กลับชาติมาเกิดครับแต่ถ้าหากว่าจะพูดถึงสัตว์คู่หูที่เรียกได้ว่าโคตรเจ๋งอีกตัวนะครับผมต้องยกให้ตัวนี้เลยรถลากของแมปปี้จากสายพันธุ์โคกสวากอนคือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นรถเลยครับแต่ว่าเป็นรถที่มีความรู้สึกความห่วงใยและก็ฉลาดมากๆเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถพูดภาษากบได้ด้วยนะครับก็ภาษาของแมปปี้นั่นแหละมันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยสามารถสื่อสารกันได้ทั้งคู่นี่รักกันมากครับผูกพันกันสุดๆมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเป็นบางครั้งแต่ในตอนที่แมปปี้กำลังจะสละชีวิตให้กับเฮราเคสเพื่อเปิดทางให้พวกโทริโกะเนี่ยไปเก็บแอร์นะครับจะรถโคกสวากอนนี่เนี่ยมันก็ถึงกับร้องไห้ออกมาเลยทีเดียวส่วนความสามารถของมันนะครับก็เป็นยานพาหนะในการเดินทางออกไปเล่นล่าแอร์ที่แบบเป็นรถที่โคตรซิ่งครับเปลี่ยนเกียร์เองได้ด้วยนี่มันเทสลาเวอร์ชันโทริโกะป่าวะเนี่ยต่อมาก็จะเป็นสัตว์คู่หูของไนส์นี่นะครับลักษณะของมันเนี่ยก็เป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์รูปร่างคล้ายกับแอมโมไนท์ถ้าถามว่าแอมโมไนท์หน้าตาเป็นยังไงก็ตามนี้เลยนะกันนะครับหน้าที่ของเจ้านี่เนี่ยก็คือเป็นยานพาหนะส่วนตัวของไนส์นี่นะครับคือไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับพลังของเจ้าตัวนี้มากนักแต่คาดว่าน่าจะมีพลังมหาศาลข้อมูลสายพันธุ์เนี่ยก็ไม่มีการเปิดเผยออกมาครับความยากก็ไม่รู้รู้แค่ว่าวิธีใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างแอบน่ากลัวนิดนึงคือเฮียไนท์นี่แกเนี่ยจะแหวกหน้าผากของเจ้าแอมโมไนท์นี่เข้าไปแล้วก็ไปอยู่ข้างในต่อมาก็จะเป็นจักรพรรดิปรสิตหรือว่า Parasite Emperor คู่หูของทอมมี่รอตผู้ชมเนี่ยเคยเห็นพยาธิในตัวแมลงไหมครับไอ้นี่เนี่ยคือนิยามของเจ้าตัวนี้เลยมันคือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากครับที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการผสมพันธุ์ระหว่างแมลงดุร้ายหลายชนิดไปในร่างกายของทอมมี่รอตครับในขณะที่เจ้าปรสิตนี้เนี่ยอยู่ในร่างกายของทอมมี่รอตเขาจะใช้พลังงานส่วนใหญ่ในการกักขังไม่ให้มันฟักออกมา นอกจากว่าตอนนั้นเนี่ยจะเกิดสถานการณ์คับขันเขาถึงจะให้มันออกมาจากร่างได้แต่ในที่สุดตอนที่เขาทำแบบนั้นในตอนสู้กับเทปเปเนี่ยเราก็ได้เห็นร่างจริงของเจ้าปรสิตนี้ครับโดยรูปร่างของมันเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของแมงป่องสีม่วงด้วงแมลงสาบตั๊กแตนและก็แมลงอื่นๆอีกมากมายแต่เอาจริงๆเนี่ยที่ไล่มาทั้งหมดคือเปลือกนอกเท่านั้นครับเพราะว่าร่างที่แท้จริงของมันเนี่ยคือตัวอ่อนตัวสีขาวเล็กๆที่ดูน่ารักวงเล็บตรงไหนมีดวงตาสีดำเล็กๆซึ่งสามารถเรืองแสงเป็นสีแดงได้ในอนิเมะและก็ขาเล็กๆจำนวนมากและก็ปากเล็กๆที่มีฟันแหลมคมคือเล็กๆกันทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยสุดท้ายนะครับหลังจากที่มันอาละวาดในไอเฮลเนี่ยมันก็ถูกอัลฟาโลนี่สังหารโผล่มาแป๊บเดียวตายน่าสงสารเขานะครับและอีกตัวนะครับที่เป็นสัตว์คู่หูที่ไม่มีชื่อนะครับสงสัยอาจารย์จะลืมนั่นก็คือสัตว์ร้ายของชิเกมัตสึโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่เป็นพาหนะส่วนตัวของชิเกมัตสึรูปร่างของมันเนี่ยคล้ายกับงูยักษ์แต่ก็ไม่มีการบอกว่าเป็นสายพันธุ์ไหนแต่ว่ามันเนี่ยก็จะมีหกเขางอกออกมาจากหัวและก็มีสิ่งที่ดูเหมือนกับขนยาวลงมาถึงกลางขากรรไกรล่างเขี้ยวขนาดใหญ่ตรงปากของมันไม่ได้บอกว่ามีพิษไหมเพราะพิษส่วนใหญ่ของมันเนี่ยถูกปล่อยออกมาในรูปแบบของแก๊สจากปากในชื่อลมหายใจแห่งการหลับไหลชั่วนิรันดร์โดยพิษของมันเนี่ยจะสามารถทำให้หัวใจและก็ปอดของผู้ใดก็ตามที่สูดเข้าไปเนี่ยหยุดทำงานทันทีครับสงสัยเขาไม่แปรงฟันแน่ๆหรือไม่ก็ใช้สูตรเกลือแบบไม่มีสมุนไพรนอกจากนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังมีลิ้นที่หยาบกร้านที่มีบางอย่างคล้ายๆกับเขี้ยวแหลมๆตรงปลายลิ้นครับซึ่งมันสามารถแทงทะลุตัวของแมนซัมได้ คือแมนซับเนี่ยถือว่าเป็นนักล่าอาหารที่มีค่าเกราะและก็พลังฟื้นฟูสูงมากๆครับแต่เฮียแกแม่งโดนเสียบเป็นลูกชิ้นเลยโดนัทสาเกของแท้และสุดท้ายครับก็จะเป็นคู่หูของพี่ชายสุดหล่อเท่ของโทริโกะอย่างเจ้าบรากาดากอนโดยมันก็จะเป็นมังกรในสายพันธุ์บรากาดากอนครับไม่มีการระบุเพศแม้รูปร่างของมันเนี่ยจะเหมือนกับมังกรเอเชียที่มีตัวสีน้ำตาลแต่ปีกของมันเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับขนนกไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับพลังมันมากนักครับแต่เนื่องจากว่ามันเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงของสตาร์จุนมันจะต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆครับเพราะว่าเขาเนี่ยใส่ปลอกคอเหล็กให้กับมันด้วยซึ่งในเกมโทริโกะกรูเม่มอนเตอร์ในเครื่อง ทรี ดี เอส เนี่ยเจ้านี่เนี่ยถูกตั้งค่าสถานะไว้สูงมากๆส่วนในเพลงเปิดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยพ่นไฟสีฟ้าได้ด้วยแต่พอถึงเนื้อเรื่องหลักดันไม่มีซะงั้นก็นั่นแหละครับมันไม่มีข้อมูลมากตัวประกอบตัวประกอบซึ่งในระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังพักจากการทำคอนเทนต์นะครับผมก็ดันไปเจอกับตัวละครหนึ่งที่เป็นสัตว์คู่หูของสตาร์จุนอีกตัวครับนั่นก็คือ Big Bang Shark หรือว่าฉลาม Big Bang ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันปรากฏตัวครั้งแรกใน Bubble Fruit ครับซึ่งบอกตามตรงนะครับว่าตอนเขียนสคริปต์ครั้งแรกเนี่ยผมลืมเจ้าตัวนี้ไปเลยโดยสตาร์จุนเนี่ยได้ใช้เจ้าฉลามตัวนี้เนี่ยเดินทางไปยังวัดโชคุรินครับและก็ไปช่วยพาพวกยายจิโยะออกมารูปร่างของมันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นอ่าเหมือนปลาขนาดใหญ่ที่สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงครับว่ากันว่าตัวของมันเนี่ยเป็นครึ่งปลาครึ่งคนนะครับไม่ใช่ปลาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีขากรรไกรขนาดยักษ์และก็ฟันแหลมคมครับสามารถบดขยี้กระดูกของสัตว์ขนาดเล็กได้ในคำเดียวก็เล็กของมันนี่คือสัตว์ร้ายของยายฮิโยะครับเรียกได้ว่าเคี้ยวกรอบแกรบเป็นเฟรนช์ฟรายทอดเลยหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสได้โผล่มาใน arc เทศกาลทำอาหารด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีโผล่มาอีกเลยต้องบอกเลยว่าตัวละครสัตว์ร้ายหรือว่าตัวละครต่างๆในฝั่งสมาคมนักล่าอาหารเนี่ยโผล่มาได้แบบน่าเสียดายมากเพราะบางคนหรือว่าบางตัวเนี่ยน่าสนใจสุดๆแต่เอามาเหมือนตัดบททิ้งเฉยๆอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวละครที่ผมลืมอีกแล้วครับก็คือสัตว์คู่หูของโจอาครับโดยเจ้าตัวนี้เนี่ยถูกเรียกว่าโทคาเกะครับซึ่งมันเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับชนิดหนึ่งจากโลกกูเม่คือไม่มีใครรู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่ว่าเขาจะเรียกมันว่าแฟนทอมครับความสูงของมันอยู่ที่ ยี่สิบสองมิลลิเมตรแต่ความเจ๋งของเจ้าตัวนี้นะครับมันสามารถยืดได้หดได้แล้วก็แปลงร่างเป็นรูปร่างต่างๆได้แต่เรามักจะเห็นว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นงูเป็นส่วนใหญ่คือดูดีๆมันก็น่ารักดีนะครับนึกถึงเจ้าเงาในเรื่องลำดับพระราชาเลยโดยลักษณะของเจ้าโทคาเกะเนี่ยมันก็จะเป็นมวลสีดำนะครับเป็นมวลเฉยๆแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวอะไรเปลี่ยนรูปร่างได้ลอยได้โคลนนิ่งตัวเองได้ teleport ได้คือแบบโคตรจะสารพัดประโยชน์ซึ่งมันปรากฏครั้งแรกใน arc เทศกาลทำอาหารนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โคตรจะลึกลับในโลกกรูเม่แต่จะว่าไปมันก็แอบน่ารักดีเหมือนกันนะครับดูรูปจากโทริโกะกรูเม่ Battle ดิมันทำออกมาน่ารักชิบหาย และนี่ก็คือเรื่องราวของสัตว์คู่หูจากเรื่องโทริโกะนะครับก็ตอนแรกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อเป็น ยี่สิบห้า สัตว์คู่หูดีไหมเพราะไม่ทราบแน่ชัดว่ามันจะมีสัตว์คู่หูของตัวละครจากเรื่องนี้เนี่ยกี่ตัวกันแน่เอาจริงที่ไล่มาทั้งหมดเนี่ยมันก็อาจจะมีตกหล่นไปบ้างนะครับสำหรับใครที่เสริมได้เนี่ยก็ช่วยเสริมให้ด้วยและก่อนจะจากกันไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกที่สมัครเข้ามาด้วยนะครับขอบคุณมากๆและก็ขอบคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้เอาจริงผมก็อยากให้ไปตามคลิปอื่นๆบ้างนะครับ เดือนนี้เปิดมารายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วยไปผลักดันคลิปก่อนของผมให้ด้วยนะครับมันจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ